สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้าง engagement มาคุยกัน ปลายปีแบบนี้หลายองค์กรก็พยายามที่จะมีการวัดผลนะฮะว่าในปีที่ผ่านมาการบริหารคนของเราพนักงานของเรารู้สึกยังไงบ้าง ก็ส่วนใหญ่ก็จะวัดจากเรื่องของการทำ engagement survey ก็ยังคงเป็นที่นิยมกันนะฮะเรื่องของ engagement เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราหรือผู้บริหารนะครับมองเห็นว่าพนักงานของเราเนี่ยคิดยังไงรู้สึกยังไงกับวิถีการทำงานของบริษัทในแต่ละมุม ซึ่งใน engagement เองถ้าเราตีความกันตรงๆ ความหมายของมันก็คือการที่พนักงานรู้สึกนะฮะ engagement นี่เป็นการวัดความรู้สึกนะครับ รู้สึกยังไงกับองค์กร รู้สึกผูกพันไหม รู้สึกที่อยากจะทำงานกับองค์กรทุ่มเทสร้างผลงานหรือเปล่า มีตรงไหนที่ทำให้พนักงานรู้สึกไม่ดีหรือไม่ สิ่งเหล่านี้มันเป็นการสะท้อนภาพนะครับที่พนักงานรู้สึกให้กับผู้บริหารแล้วก็พนักงานจะได้เป็นช่องทางของพนักงานนะครับในการที่จะอธิบายหรือว่าสามารถจะบอกกล่าวถึงสิ่งที่ตนเองรู้สึกให้กับ HR หรือผู้บริหารได้รับทราบเพื่อเอาไปใช้ในการแก้ไข อย่างไรก็ดีใน การทำ engagement เนี่ยหลายครั้ง องค์กรพยายามที่จะสร้างมากๆนะฮะว่าทำยังไงก็ได้ให้พนักงานมีความรู้สึกผูกพันกับองค์กร เพราะมันมีงานวิจัยแล้วมันก็ค่อนข้างจะ confirm กันทั่วโลกนะครับว่าถ้าพนักงานรู้สึกผูกพันสูงๆผูกพันในที่นี้ขออนุญาตใช้ ในลักษณะที่ว่าเขาอยากอยู่นะครับแล้วก็อยากอยู่โดยที่มีพลังในการสร้างผลงานด้วยนะครับไม่ใช่อยู่เฉยๆนะฮะอยู่ไปเรื่อยๆจนยังรอวันเกษียณอันนั้นเราไม่เรียกว่าผูกพันอย่างที่หลายท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว ดังนั้นผูกพันคือพูดดีเกี่ยวกับองค์กร อยู่กับองค์กรแล้วก็สร้างผลงานไปเรื่อยๆ อันนี้คือพนักงานที่รู้สึก happy แล้วก็ผูกพันกับองค์กร เขาบอกพนักงานที่รู้สึกแบบนี้จริงๆอ่ะเขาจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดี ซึ่งถ้าองค์กรไหนมีตัวเลขคะแนนความผูกพันของพนักงานสูงเนี่ยเขาสามารถสร้างผลกำไรได้สูงกว่าคู่แข่งถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้เป็นสถิติที่อ้างอิงกันมาอยู่ตลอดนะฮะว่า engagement ถ้ามีสูงๆ ผลประกอบการของบริษัทก็จะดีขึ้น ความรู้สึกพนักงานดี ความพึงพอใจของลูกค้ามันก็จะดีขึ้นนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจเล็กน้อยก่อนว่าความผูกพันหลายองค์กรที่อยากจะสร้างแต่มันสร้างไม่สำเร็จสักที คือเราไปมุ่งเน้นในเรื่องของความพึงพอใจของพนักงานมากเกินไปหรือเปล่า เช่น ความพอใจคือเราไปให้อาหารกลางวันฟรี ให้สวัสดิการดีขึ้น ให้มี Hybrid Working ให้มีสวัสดิการใหม่ๆโผล่เข้ามาเพื่อให้พนักงานรู้สึก happy พอใจ แต่ความพอใจมันไม่ใช่ความผูกพันนะครับพนักงาน satisfy พึงพอใจ แต่อาจจะยังไม่ผูกพันนะครับ คือพอใจเท่านั้นแต่ยังไม่ทุ่มเท เพราะฉะนั้นความพอใจคือมีของที่ไป ตรงกับความรู้สึกเขา แต่ความผูกพันคือเขาจะต้องมีการสร้างทุ่มเทเพื่อสร้างผลงานแล้วก็สร้างความสำเร็จร่วมกันให้กับองค์กรด้วย อันนี้เราเรียกว่าพนักงานที่มีความผูกพัน เพราะฉะนั้นในการสร้างความผูกพันจริงๆ มันไม่ใช่การเติมเรื่องของสิ่งที่พนักงานขาดแต่เพียงอย่างเดียว มันจะต้องมีกลยุทธ์ที่ลึกกว่านั้นนะครับ หลายองค์กรจะเพิ่ม engagement score โดยการที่จะไปเติมเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ พนักงานอยากได้อะไรก็พยายามสปอยใส่เข้าไป ซึ่งมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง ดังนั้นกลยุทธ์ที่1นะครับ ถ้าองค์กรเราอยากจะสร้างความผูกพันจริงๆเนี่ยหนึ่งก็คือเราต้องสร้างความรู้สึกร่วมให้กับพนักงานให้ได้ คือเคยเห็นไหมฮะพนักงานทำงานแบบไม่รู้เป้าหมายของตัวเอง ไม่รู้ว่างานของตัวเองทำสำเร็จแล้วมันไปมีส่วนทำให้องค์กรประสบความสำเร็จยังไง เหมือนกับพนักงานทำงานโดยที่ไม่มีแผนที่ เหมือนการเดินทางแบบไร้แผนที่ไร้ทิศทางอะครับ รู้แค่ว่าต้องเดินแบบนี้แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปไหน ซึ่งถ้าพนักงานเกิดความรู้สึกแบบนี้ความผูกพันมันไม่มีนะฮะ เพราะเขาไม่รู้เลยว่างานที่เขาทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันไปมีผลยังไงกับความสำเร็จ ซึ่งมันก็ทำให้แรงจูงใจในการอยากที่จะทุ่มเทเนี่ยมันหายไป เพราะฉะนั้นวิธีการทำให้เขามีส่วนร่วมตรงนี้คือเราอาจจะต้องมีการชี้แจงภาพใหญ่ในความสำเร็จนะฮะทุกๆไตรมาสหรือจะทุกๆเดือนก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายบริษัทนะครับ หลังจากไอตอนชี้แจงเนี่ยผู้บริหารจะต้องเชื่อมโยงงานเล็กๆทุกจุดให้เข้ากับเป้าหมายองค์กรให้ได้นะแม้กระทั่งงาน รักษาความปลอดภัย งานทำความสะอาดขององค์กรเนี่ยถ้าเราสามารถเชื่อมโยงตรงนั้นได้อะครับมันจะทำให้พนักงานกลุ่มนี้ที่นั่งฟังอยู่เนี่ยรู้สึกว่าเขามีส่วนในการที่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ แล้วเราก็สามารถจะต้องคือจริงๆผู้นำคงต้องเขียนสตอรี่บางอย่างเพื่อ ในการ town hall หรือในการพูดคุยตรงนี้นะครับให้พนักงานเห็นภาพใหญ่ด้วย อันที่2คือในการที่จะสื่อสารน่ะเราคงต้องสื่อสารแบบใจถึงใจจริงๆนะฮะจากใจผู้บริหารถึงใจของพนักงาน หลายครั้งที่เป็นสาเหตุอันนึงเลยคือการสื่อสารที่ไม่ค่อยดีอ่ะ 90% ของปัญหาในองค์กรมันเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาด การสื่อสารที่ไม่ค่อยถูกต้องตามช่องทาง ดังนั้นถ้าเราต้องการจะสื่อสารให้มันเข้าถึงใจพนักงานเนี่ยความเป็นทางการอาจจะต้องลดน้อยลง เพราะว่าทาวน์ฮอลล์อย่างเป็นทางการครั้งเดียวมันไม่ถึงหรอกนะครับ สิ่งที่สำคัญคือจะทำยังไงให้ ผู้จัดการทุกเลเวลทุกระดับสามารถที่จะสื่อสารแบบใจถึงใจกับพนักงานของตนเองได้ อาจจะต้องมีการเริ่มประชุมแบบไม่เป็นทางการ Morning Talk ก่อนไหม หรือไม่ก็อาจจะมีการเปิดรับแสดงความคิดเห็น นะของพนักงานโดยที่เปิดจริงๆนะครับไม่มีแบบปิดกักหรือยังไงเอาต้องผ่านใครกรองก่อนอย่างบางองค์กรเนี่ย CEO มีกล่องเปิดรับความเห็นยิงตรงถึง CEO แต่สุดท้ายพนักงานมาจับโป๊ะได้ว่ากล่องนั้นเนี่ย CEO ไม่เคยอ่านเลยนะฮะอันนี้ก็ไม่ค่อยถูกต้องนะครับมันทำให้พนักงานเสียความรู้สึกมากขึ้นไปอีก หรืออาจจะปัจจุบันใช้เทคโนโลยีก็ได้ฮะใช้กลุ่มแชทที่ไม่ค่อยเครียดแล้วก็กลุ่มนั้นน่ะเราสามารถจะใช้เป็นช่องทางในการสื่อสารแบบไม่เป็นทางการได้เพื่อทำให้พนักงานรู้สึกถึงความเรียกว่าความทุ่มเทความตั้งใจจริงของผู้บริหารที่จะส่งลงไปถึงตัวพนักงานได้ อันนี้เราเรียกว่าการสื่อสารที่ประสบความสำเร็จนะครับถ้าเขารับทราบได้ว่าพนักงานผู้บริหารจริงใจแล้วก็เชื่อมโยงเป้าหมายของเขากับองค์กรได้ความรู้สึกที่อยากจะทำงานมันมีนะฮะอยากทุ่มเทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอพนักงานลงมือทำงานจริงจังแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นต้องอย่าลืมฉลองความสำเร็จเหล่านั้นแม้ว่าบางครั้งความสำเร็จเหล่านั้นอาจจะเป็นความสำเร็จแบบเล็กๆก็ตาม เราก็ฉลองแบบเล็กๆได้ครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นการชื่นชมแบบส่วนตัวเดินไปแล้วก็แตะบ่าแตะไหล่นิดนึงชื่นชมกับทีมงานว่าน้องคนนี้เขาทำงานได้สำเร็จนะแม้ว่าจะเป็นงานที่อาจจะไม่ได้ใหญ่โตแต่มันได้ใจนะครับมันได้ใจพนักงานอาจจะมีรางวัลพิเศษเล็กๆการ์ดบางอย่างมันสามารถทำได้นะครับจนกระทั่งถึงรางวัลขนาดใหญ่เช่นโบนัสพิเศษประกาศเกียรติคุณนะฮะหรือไม่ก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของความก้าวหน้าในสายอาชีพของพนักงานสิ่งเหล่านี้สามารถทำได้นะครับเพื่อให้เกิดความรู้สึก engage จริงๆจากตัวพนักงานสิ่งที่ต้องระวังจริงๆก็คือการชื่นชมแบบไม่จริงใจ เหมือนกับทำเป็นระบบนะฮะเป็นโปรโตคอลถึงเวลาชมก็เดินเข้าไปชมชมชมแล้วก็เดินออกถ้าแบบนี้พนักงานรู้สึกนะครับไม่ใช่ไม่รู้สึกนะฮะหรือชื่นชมแล้วไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าอันนี้ดีนะแต่เมื่อเทียบกับคนนั้นแล้วก็ยังสู้ไม่ได้อะอย่างเงี้ยไม่ควรพูดนะครับแล้วก็แตะไปให้ถึงความรู้สึกของพนักงานให้เกียรติรับฟังสนับสนุนนะครับสิ่งเหล่านี้คือกลยุทธ์ที่สำคัญนะครับในการที่จะทำให้พนักงานรู้สึก engage จริงๆเพราะฉะนั้นองค์กรไหนที่อยากจะสร้าง engagement นะครับเรื่องของกายภาพการเพิ่มเรื่องของสวัสดิการต่างๆให้พนักงานแฮปปี้มันโอเคแหละเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญแต่ก็อย่าลืมในเรื่องของ3สิ่งที่ได้พูดไปนะครับทบทวนนะครับ3สิ่งนั้นคือให้เขารู้สึกถึงภาพใหญ่ว่างานของเขาเชื่อมโยงกับความสำเร็จองค์กรยังไงบ้างเป็นสตอรี่ที่เล่าเรื่องราวได้แล้วก็อันที่2จะเล่าเรื่องราวก็ต้องสื่อสารแบบจริงใจใจถึงใจมีศิลปะในการถ่ายทอดเรื่องราวรวมถึงศิลปะในการรับฟังพนักงานนะครับอย่างเป็นทางการและก็ไม่เป็นทางการอันที่3คือถึงเวลาทำงานสำเร็จเราก็ต้องมีการฉลองความสำเร็จให้กับพนักงานบ้างแม้ว่าการฉลองนั้นอาจจะเป็นการเล็กๆทำแบบกลุ่มเล็กๆก็ตามซึ่ง3ตัวนี้ครับมันทำให้พนักงานมีความรู้สึก engage และอยากจะสร้างความทุ่มเท สร้างความสำเร็จร่วมกับองค์กรไปด้วยกัน ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ